ค่ะนี่ก็เรามาอยู่ที่ใต้ต้นทุเรียนนะคะ จะเห็นบรรยากาศของทุเรียนหลากหลายนะคะ ที่นี่ก็มีหลายสายพันธุ์ที่เห็นเนี่ยคือทุเรียนพันธุ์หลงนกแลนะคะ ก็คือเป็นสายพันธุ์ที่นำมาจากหลงลับแลที่อุตรดิตถ์แต่พอมาปลูกที่นี่บริเวณแถบนี้เป็นสายพันธุ์ของน้ำแร่นะคะ ที่นี่จะมีน้ำแร่ค่อนข้างเยอะในเส้นทางของอำเภอพบพระ เราก็เลยมีทุเรียนหลงนกแลนะคะ อยู่ที่บ้านห้วยนกแลอำเภอพบพระจังหวัดตากกำลังที่จะเริ่มออกผลผลิตให้นักท่องเที่ยวมาชมมาชิม มาหม่ำทุเรียนที่บ้านห้วยนกแลได้นะคะ ตั้งแต่ปลายเดือนมิถุนายนเป็นต้นไปนะคะ ก็มาท่องเที่ยวในพื้นที่ของอำเภอพบพระจังหวัดตาก เรามีทั้งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติ มีน้ำตก มีทุ่งดอกกระเจียวสีส้มจะให้นักท่องเที่ยวได้สัมผัสความงดงามค่ะ
เลย ไม่เป็นไร
ไปส่งที่รถเนี่ยเอาคุณพ่อมาถ่ายด้วยกันกันค่ะเชิญครั้งนี้ค่ะ
ครับ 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 อืม นะ บางทีเขานึกจะติดขึ้นมาติดกลุ่มหนึ่งสิบสิบกว่าลูก เรา อะไรครับไม่เป็นไรหรอก นี่ลูกมันเล็กรับง่าย
โอ้แถวนี้เต็มเลย
ครับพ่อ ไอ้นี่
จะตกใส่หัวแล้ว
นี่น่าจะห่อไว้อีกสองวันได้ไหมลูกใหญ่ๆประมาณสักสิบกว่าลูกอ่ะ
ไม่ตกค่ะ
อืม นี่ลูกมันเล็กรับง่าย พันขึ้นไป เนี่ย อย่างนี้มันก็ล่องก้องแกล้งไปมันมัน
ลูกไม่ทรงไม่สวยใช่ไหม
ครับอะไรอย่างเงี้ยแล้วเด็ก ที่มาปิดทิ้งมันขวางมันติดติดไม่เป็นแขนเป็นอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยก็ ไม่ให้ผูก ไม่ให้มันเน่า
อ๋อไม่ให้เออ ละข้างในมันเน่าใช่ไหม
ครับเปลือกมัน ครับกัน
ก้านยาว
ก้านยาวมีแล้วมีแต่
ค่ะสำหรับที่ไร่ไพฑูรย์นะคะ หรือว่าลุงทูลเนี่ยที่มีทุเรียนพันธุ์หลงนกแลนะคะ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์หนึ่งที่มีผลผลิตที่ กำลังออกค่อนข้างมากนะคะ ซึ่งก็เรียกว่าความเป็นเอกลักษณ์ของทุเรียนหลงนกแลก็คือใต้บริเวณพื้นดินในแถบอำเภอพบพระส่วนใหญ่ก็จะเป็นสายน้ำแร่นะคะ เราก็เลยเป็นพันธุ์ทุเรียนหลงนกแลพันธุ์น้ำแร่ ซึ่งบางทีที่เรียกว่าบางอย่างอาจจะมีราคาสูงนิดนึง เนื่องจากว่าต้นหนึ่งจะให้ผลผลิตเรียกว่าก็เห็นเยอะแต่ว่าน้ำหนักเบานะคะ ถ้าเทียบกับหมอนทองแล้วที่น้ำหนักจะสู้หมอนทองไม่ได้ แต่ที่นี่ความเป็นเอกลักษณ์ ความเป็นความอร่อย ความหอมที่นี่ทุเรียนหอมไม่ฉุนนะคะ หอมหวานมันกำลังดีนะคะ เรียกว่าเป็นทุเรียนลูกขนาดเต็มที่ก็สองกิโลนะคะ นอกนั้นก็จะเป็นตั้งแต่ ครึ่งกิโลหนึ่งกิโลนะคะ แล้วก็ไม่เกินสองกิโล ถือว่าเป็นลูกที่ ทุเรียนที่แกะง่ายนะคะ แล้วก็รับประทานหนึ่งลูกหนึ่งท่านได้นะคะ แล้วก็เป็นส่วนหนึ่งที่อยากจะให้นักท่องเที่ยวมาลองชมชิม แล้วก็หม่ำทุเรียนน้ำแร่ทุเรียน นกแลที่อำเภอพบพระจังหวัดตากนะคะ